ส่งงานครับ Accord Gen 8 นะฮะ เครื่อง 2.0 นะครับ น่าจะล้อ 19 นะฮะ คันนี้จูนน้ำมันโซฮอล์ 95 นะครับ ก็ คันนี้ ตอนแรกเข้ามาจัดโปร 1,500 นะฮะ ก็ พอดีเห็นอาการรถแล้ว เลยแนะนำให้ พี่เจ้าของเขา remap เพิ่มดีกว่านะฮะ เพราะว่ามาตอนแรกดีแค่เปิดประตูก็สั่นแล้วเนี่ย สั่นไปหมดเลยนะฮะ ก็อาการประจำตัวเขานะฮะ อันนี้ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานแล้วนะฮะ นี่นะฮะ โอ้ดีดีกว่าก่อนทำเยอะมากอะ ก่อนทำนี่แบบสั่นเหมือนเจ้าเข้าเลย แต่นี่ก็คือ ยาแดนเคอร์มันด้วยนะ แต่ก็ดีกว่าเดิมเยอะครับ โอเค ก็เพราะผมใช้ G8 2.0 เหมือนกัน รู้เหมือนกันว่าอาการมันคืออะไรนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AFI Man ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ ก็ remap ก็ได้ ประสิทธิภาพทุกอย่างเลยนะฮะ แก้จุดอ่อนของรถ ทุกรุ่นได้เลยนะครับ ก็ ถ้ามีงบก็ทำเถอะฮะ จบกว่านะครับ โอเค มา เดี๋ยว speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D นะฮะ ล้อ 19 นิ้ว ท่อใบหนึ่งนะครับ ไป ดูสิ คนใช้ G8 2.0 อืดไหม เห็นถามแต่ในกลุ่มซื้อ 2.0 ดีไหมดีไหม 2.4 ดีกว่า 2.4 ดีกว่า ดูสิ มันอืดตรงไหนเนี่ย เดิมๆยอมรับมันอืดครับ โรงงานก็จูนมาแบบนั้นตามบุคลิกรถมันแหละนะฮะ ถ้าจูนให้มันมาดีๆ ก็เขาจะขาย 2.4 ยังไงอะ <laughs> โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord G8 2.0 นะครับ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ P จูนนะครับ จูนคันละ 3,500 บาท หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำ นะฮะ แล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการจากงานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้ง 3 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้ว สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ อ่ะโอเคก็ส่งงาน นะครับสำหรับ Accord G8 2.0 นะครับ โปร 5,000 ตัวน้ำมันโซฮอล์95 แก้ตัวสั่นให้ครบหมดเลยนะฮะปลดลิ้นหลี่ให้ด้วย นะฮะ แล้วก็ คันนี้ล้อ 19 ท่อใบหนึ่งนะครับ โอเค ขอบคุณครับ